สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษาสารรัตน์นะคะ ชกด 58-2 ค่ะ วันนี้จะมาสอน VB การใช้ Label แสดงวันเวลานะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ VB เลยค่ะ จากนั้นก็ไปที่ New Project นะคะ แล้วก็ Windows Form ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Label ปรับขนาดฟอนต์นะคะ ให้ไปคลิกที่ฟอนต์ แล้วก็ปรับตัวอักษร Copy วางค่ะ ปรับให้มันเท่ากัน โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ Timer ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็เขียน label 1 dot text เท่ากับ now dot to short data string แล้วก็ label 2 dot text เท่ากับ time of day ค่ะ เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็เขียนว่า timer 1 dot start ก็เสร็จแล้วก็ลองรันดูนะคะ โอเค ถ้ารันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าแสดงการใช้วันเวลาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ